สวัสดีครับ พบกับผมดลชนะสอนการวงศ์ครับ กับรายการ Ford 77 Fast Trick นะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์นั่นเองครับ วันนี้เราจะพามาชม trick ของการเลือกโหมดการขับขี่ในเจ้า Ford Everest Titanium Plus Bi-Turbo นะครับ ซึ่งเป็นรถขับ 4 แบบ Full Time นั่นเองครับ ในโหมดการขับขี่ของเรานะครับ เขาเรียกว่า Terrain Management นะครับ ซึ่งประกอบด้วยกัน 4 โหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งการปรับโหมดการขับขี่เพื่อให้รถนะครับใช้งานได้เข้ากับสภาพถนนนั่นเองครับ การปรับเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับ Terrain Management ในโหมดแรกนะครับ ก็จะเป็นโหมดปกติก็คือการใช้งานแบบสบายๆทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ 1 ก็จะเป็นรูปรถในโหมดนี้นะครับ เราก็สามารถใช้เกียร์ได้ ครบทั้ง 3 รูปแบบนะครับ ในเกียร์เดินหน้าไม่ว่าจะเป็นเกียร์ D นะครับ เกียร์สปอร์ตนะครับ แล้วก็เกียร์ manual นั่นเองครับ ต่อมาในโหมดที่2นะครับที่เราจะพูดถึงก็จะเป็นเรื่องของโหมด snow นะครับ แต่ในบ้านเรานะครับจะไม่มีหิมะนะครับหรือ snow นะครับ ก็จะเทียบในเรื่องของพื้นสภาพถนนที่มีความลื่นนะครับ ความเปียกนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเปียกฝนตกนะครับ หรือแม้แต่ มีพื้นเป็นตะไคร่น้ำอะไรอย่างนี้ครับ เราก็สามารถใช้ในโหมดที่ 2 ได้นะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นรูปหิมะนะครับ แล้วก็เป็นรูปหญ้านะครับ แล้วก็พื้นที่เปียกๆนั่นเองครับ ในโหมดนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงของตัวรถนะครับ 1 เลยครับ ก็คือพวงมาลัยเขาจะมีความหน่วงขึ้นนะครับ 2 คันเร่งก็จะมีความเซนซิทีฟน้อยลงนะครับ ช่วยให้การขับขี่ของผู้ขับขี่เนี่ยไม่เกิดอันตรายนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาในโหมดที่3นะครับ ก็จะเป็นโหมด sand นะครับ โหมด sand หรือโหมดทรายนั่นเองนะครับ บ้านเราก็อาจจะใช้ตรงชายหาดนะครับ ชายหาดที่เราอาจจะขับลงไปถ่ายรูปหรือว่าไปแคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาที่โหมดทรายได้นะครับ โหมดนี้การเปลี่ยนแปลงของตัวรถก็คือพวงมาลัยจะเบาขึ้นนะครับ รอบเครื่องอะไรก็จะยอมให้ฟรีมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ในโหมดทราย สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นโหมดที่ 4 จะเป็นโหมดร็อกหรือโหมดหินนั่นเองครับ โหมดหินตัวนี้นะครับ เมื่อเราบิดไปแล้วนะครับ ตัวรถเขาจะแจ้งเตือนให้เราปรับเป็นขับ 4 แบบ 4x4 low นั่นเองครับ การปรับ 4x4 low นะครับ เราก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการกดที่ปุ่มนะครับ 4x4 low หลังจากนั้นรถจะแจ้งเตือนให้เราเข้าเกียร์ว่างหรือเกียร์ N นั่นเองครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดการขับขี่ให้เป็น 4x4 low นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเปลี่ยนโหมดเสร็จแล้วนะครับ ในโหมดสุดท้ายโหมดร็อกเขาก็จะยอมให้เราเนี่ย ใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมีโหมดร็อกโหมดเดียวที่เราต้องใช้ 4 low นั่นเองครับ ครับและจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งานโหมดการขับขี่ของ Ford Everest Titanium Plus นะครับ Bi-Turbo คันนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ Ford เพชรเกษม 77 กันด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้าไปกด Add Friend นะครับเป็นเพื่อนเราใน Line Official Ford เพชรเกษม 77 ครับเพื่อไม่ให้พลาดสิทธิพิเศษนะครับเป็นประจำทุกเดือนสำหรับวันนี้ผมดลชนะสอนก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ